การเกิดโรคฉี่หนูเพราะฉี่หนูนะครับ ก็
ค่ะ
เช็คง่ายๆเลยคุณผู้ชมก็มีไข้สูงปวดหัวปวดน่องนะครับแล้วก็ตาแดงถ้าคุณผู้ชมนะครับมีอาการเหล่านี้ก็ไปพบแพทย์โดยทันทีเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มีอาการเหล่านี้ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าแรกๆอาจจะไม่เจอนะคะแต่ว่าพอทราบมาทีหลังก็เสียชีวิตแล้วก็คือมาจากโรคฉี่หนูนี่เองตอนแรกอาจจะเป็น
ครับ ใช่บางคิดว่าเป็นไข้ธรรมดาทานยาคิดว่าพักผ่อนก็หาย
ธรรมดาค่ะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะบางคนยิ่งแบบไปลุยน้ำแล้วเท้าเป็นแผลโดยอย่างนี้นะคะมันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้น
ครับ เด็กๆอะชอบแหละช่วงนี้
ใช่ค่ะ
อย่าคิดว่าบางทีแบบ
ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำเด็กๆมันชอบอยู่แล้วไงนะครับก็ชอบอยู่แล้ว
ใช่นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะค่ะมาต่อกันที่เรื่องที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ต้นข่าวแล้วนะคะว่าก็เป็นที่น่ายินดีนะคะสำหรับสโมสรตรัง
ครับผม
FC ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะผลงานที่ผ่านมาก็เขาเรียกว่าฟอร์มดีมากนะคะก็วันเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเย็นนะคะก็มีการเซ็นสัญญานะคะทำ
ครับ
MOU ร่วมกับบริษัทข้ามชาติในการจัดการทีมฟุตบอลให้สโมสรนี้นะคะเป็นทีมฟุตบอลมืออาชีพค่ะ ที่โรงแรมธรรมรินทนานะคะนายวิถีสุพิทักษ์ค่ะประธานสโมสรตรัง FC พร้อมด้วยนายเฟอริโอนะคะเดเลนโซนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทสปอร์ตฟอร์มจำกัดค่ะและคณะร่วมแถลงข่าวลงนามความร่วมมือในการบริหารจัดการทีมฟุตบอลสโมสรตรัง FC ค่ะซึ่งบริษัทนี้นะคะก็เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารสโมสรฟุตบอลอาชีพจากประเทศอิตาลีนะคะโดยจะเข้ามาดูแลในการตลาดการประชาสัมพันธ์และการบริหารจัดการองค์กรร่วมกับคณะผู้บริหารทีมของตรัง FC เพื่อสร้างทีมฟุตบอลของตรัง FC นะคะให้เป็นทีมมืออาชีพที่สมบูรณ์แบบค่ะเทียบเท่าสโมสรชั้นนำของเมืองไทยและพร้อมที่จะก้าวสู่ในระดับนานาชาติต่อไปนะคะซึ่งงานแรกที่จะเริ่มดำเนินการนั้นนะคะก็คือการนำสโมสรตรัง
ครับผม
FC ก้าวสู่การเข้าสู่เป็นดิวิชั่น1นะคะนั่นเองค่ะแล้วก็
ครับผม
นอกจากนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็หลังจากที่มีการแถลงข่าว MOU กันไปแล้วก็ยังมีการเขาเรียกว่านัดอุ่นเครื่องด้วยค่ะ
ครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ก่อนครับ
ระยะหนึ่งแล้ว โดยมีการออกสนามร่วมกับตรัง FC ไปดูแมตช์การแข่งขัน ดูผู้บริหารตรัง FC ทำทีมต่างๆนะครับแล้วก็ พอเราได้สัมผัสเนี่ยจะรู้สึกถึงความตั้งใจจริงของกลุ่มผู้บริหารตรัง FC ที่ทุ่มเทให้กับกีฬาฟุตบอลโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนเพราะว่าเท่าที่เรารู้กันอยู่ว่าคนที่ลงทุนทำฟุตบอลณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย โอกาสขาดทุนสูงมากแต่กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ ตั้งใจทำจริงๆรักฟุตบอลจริงๆอันนี้เป็นจุดหนึ่งทำให้ทางสปอร์ตฟอร์มตัดสินใจจะเข้ามาร่วมมือกับทางผู้บริหารตรัง FC เพราะมองเห็น ความตั้งใจของเขาครับ
ครับผมหลังจากที่ทำ MOU เสร็จแล้วก็มีการลงฟาดแข่งกันนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทีมตรัง FC ครับพบกับทีมวัวชนยูไนเต็ดจากทีมไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทีมตรัง FC ครับแพ้ไป 3-0 นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเราได้
ก็แม้ว่าฝนตกหนักนะครับฝนตกอย่างต่อเนื่องก็มีพี่น้องประชาชนแฟนคลับเนี่ยมาเชียร์เยอะจริงๆเมื่อวานนะครับผม
ค่ะ ก็ให้กำลังใจนะคะถือว่าเขาเรียกว่าเรียนรู้ประสบการณ์นะคะจากรุ่นพี่แล้วกันนะคะในการที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่
ครับ ดิวิชั่น1
ดิวิชั่น 1
เป็นเพย์ออฟไปนะครับก็ทราบว่าน่าจะเป็นวันที่26เดือนหน้านี่แหละตุลารู้สึกนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะที่จะรอบเข้ารอบอะไรนะคะแข่งนะเพย์ออฟ
เพย์ออฟไป ดิวิชั่น1นะครับก็ต้องส่งใจไปเชียร์แล้วครับนะครับก็
ค่ะ
นี่นะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญ
ใช่เป็นหนึ่งผลงานที่จังหวัดตรังนะคะเขาเรียกว่านานแล้วที่จังหวัดตรังไม่ได้เขาเรียกว่า มีอะไรที่ตื่นเต้นเกี่ยวกับด้านกีฬาแบบนี้นะคะ
ครับผม แล้วก็ผลงานนี้ดีมากๆเลยครับ12นัด ชนะ12 นัดเสมอ6นัดแล้วก็แพ้นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็ทำสถิติไม่แพ้ใครในบ้านด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูน หากไม่สวมหมวกนิรภัย ครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ
ขอเชิญประชาชนชาวตรังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนที่ใช่เลือกใครที่ชอบคำตอบอยู่ที่ตัวคุณอย่าลืม 21 ตุลาเข้าคูหากาเบอร์เดียว
นะครับก็อย่าลืมครับวันที่
ค่ะ
21 ตุลานะครับเข้าคูหากาเบอร์เดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ รักใครชอบใครก็ กาคนนั้นนะครับ
ก็เลือกคนนั้นนะคะค่ะ
เอาละครับต่อไปไปชมทีวีบริการนะครับบ่าวเอกเขารอเราอยู่แล้วครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทีวีบริการนะครับวันนี้ผมก็มีข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังนะครับมาฝากท่านผู้ชมกัน มาถึงข่าวเล็กของวันนี้ครับ ข้อเชิญชมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ศิษย์เก่าโรงเรียนวิเชียรมาตูนะครับ ฟุตบอลลูกเมแก้วมอสัมพันธ์ครั้งที่6ระหว่างวันที่ 22 กันยายน 2555 นะครับถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2555 นะครับแข่งเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ณสนามกีฬาโรงเรียนวิเชียรมาตูจังหวัดตรังผู้สนใจก็สามารถไปรับชมกันได้ครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรังครับเปิดรับลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะครับทางรายเก่าและรายใหม่ประจำปี 2555 นะครับณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกแห่งนะครับก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับถึงวันที่ 28 กันยายน 2555 นะครับ ผู้สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075-218-267 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ มาต่อกันที่ข่าวสอบราคากันบ้างครับ เทศบาลนครตรังครับมีความประสงค์จะสอบราคาจัดซื้อครุภัณฑ์เครื่องออกกำลังกายและทดสอบสมรรถภาพนะครับจำนวน1ชุดผู้สนใจก็ติดต่อขอรับเอกสารได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่1ตุลาคม 2555 นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพัสดุและทรัพย์สินของคลังหมายเลขโทรศัพท์ 075-210-782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทามเหนือครับมีความประสงค์สอบราคาจ้างโครงการก่อสร้างถนนจำนวน3รายการนะครับ ก็มีโครงการก่อสร้างถนนลาดยางสายบ้านน้ำควายถึงบ้านสันติวันนะครับหมู่ที่12โครงการก่อสร้างถนนลาดยางสายลำพูลาห้วยเล็ดนะครับ โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายวังหัวคดถึงปลายมันนะครับหมู่ที่9นะครับ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อขอรับเอกสารได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่8ตุลาคม 2555 นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลนาทามเหนือนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 075-203-250 ต่อ 10C ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณบ่าวเอกค่ะ
ใช่ครับก็มีข่าวสารดีๆครับก็สามารถแจ้งกับเราได้ 075-284-161 ครับหรือ 075-284-181 นั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับมาต่อที่เรื่องของราคายางกันบ้างครับราคายางวันนี้ครับราคายางแผ่นดิบอยู่ที่กิโลกรัมละ85บาท76สตางค์ยางแผ่นรมควันครับอยู่ที่กิโลกรัมละ88บาท46สตางค์นะครับส่วน ปาล์มครับปาล์มผลทลายนะครับอยู่ที่ 4 บาท 20 สตางค์ครับ
ค่ะมาดูพยากรณ์อากาศกันบ้างนะคะช่วงนี้ค่ะก็มีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป 80% ของพื้นที่นะคะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงนะคะ2 เมตรถึง 3 เมตรในบริเวณฝนค่ะ วันนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31 องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23 องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:15 น.นะคะวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:10 น.ค่ะ
ครับก็ ปริมาณฝนก็ยังเยอะนะคุณไก่ชน
ยังเยอะอยู่นะคะช่วงนี้ก็พยากรณ์อากาศไปแล้วนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 28 นี้นะคะจะมีพายุเข้าทั้งฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันแล้วก็ทั่วภาคทั่วทุกภาคนะคะของประเทศไทยค่ะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้ก็หมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะเราสองคนพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ